ช่วงเนี้ยดองแพ้กันเต็มมากเลย แพ็คนี่มีเยอะมากเลยเนี่ย แต่ขอ มีเทียน้อยเทียน้อย แต่อันนี้มี18อัน คิดได้ไงเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวจะได้สุ่มตั้งแต่จะสุ่มน้อยหน่อยตั้งแต่ TOTY 5% น่ะ ไปจนถึงจนตรง 92 92 คือจุดพีคนะที่เหลือ ส่วนที่เหลือจะเปิดใน part หน้านะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย เปิดนี้ดีกว่า TOTY 5% ดูจะได้ใคร อังกฤษ RW Arsenal บูคาโย ซาก้า โอ้โห ยังได้อยู่นะเนี่ยเนาะ ต่อไปนะ สเปน GM เรอัลโซซิดัด โมริโน่ครับยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ต้องลุ้นครับ เปิดมาก็ไม่ได้ใครเลยครับ ไม่ได้ใครเลย 85 วอลครับ จะได้ใคร ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ ใครครับ ฟิลิเป้ เอนเดอร์สันครับ มาแล้วครับ วอลคนแรกครับ ใคร ใคร ฟุตครับ FUT ครับ ฟุตแชมป์ครับ นิวคาสเซิล RB ทิปเปอร์เปล่า โอเค ขอแถมอันนี้ดีกว่า เพื่อเปิดผิด โอเค เกลืออยู่แล้วแหละ เลือกทรง เอาไป18แพ็คครับ แพ็คแรกไม่วอครับ ขอจะรีบๆหน่อย แพ็คที่2ไม่วอครับ แพ็คที่3ไม่วอครับ แพ็คที่4ไม่วอครับ แพ็คที่5ครับ วอล์กแล้วครับ แพ็คที่5ใครครับ ทีนี้ใครครับ อาร์เจนตินา โอ้โห อีโกอินครับ คีโกอิน โอเค รอบต่อไป ไม่วอล์ก เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ วอลอีกแล้วครับ ฝรั่งเศส โอ้โห เฮ้ย นูเยสว่ะ โอ้ ได้อยู่ นูเยส โอ้โห แพ็คที่ 9 มั้ง เอ้ย แพ็คที่ 8 โอเค RB ไม่ได้ครับ แพ็คที่ 9 นะ แพ็คต่อไป แพ็คที่ 9 แล้วก็แพ็คที่ 9 แพ็คที่ 10 แพ็คที่ 11 วอลครับ 11 วอลแล้วครับ 11 วอลแล้ว บราซิล RW จอร์ซินโญ่ครับ โอเค คนต่อไป วอล์กแล้วครับ วอล์กต่อเลยครับ ไอคอน ไม่ต้องสืบครับ ไม่ต้องสืบครับ ใครครับ ไม่ต้องสืบเลยครับ ไอคอนชัวร์ๆครับ หน้าตาอย่างนี้ครับ ไม่วอล์กครับ รอบนี้ไม่วอล์ก ไม่วอล์กครับ ไม่วอล์ก ไม่วอล์กครับ ไม่วอล์ก เอาอีกแล้วครับ วอล์กแล้วครับ โอ้โห จังหวะนี้ไอคอนอีกแล้ว แต่ว่าเป็นการ์ดใหม่ครับ โครเอเชีย ซูเคอร์ ซูเคอร์ ใช่แล้ว ซูเคอร์นี่เอง โอ้โห แค่เห็นธงโครเอเชียก็ใช่แล้ว ซูเคอร์ชัวร์ เหลืออันสุดท้ายนั่นแหละ อันสุดท้าย โอ้ ไม่ได้ครับ ได้วอลแค่สี่ น่าจะหกอันบ้างบานนั้น โอ้โห เยอะมาก มีเยอะเลย 92 นี่มีสามแพ็คเลย โอ้โห มาแพ็คต่อไป แพ็คต่อไป แพ็คแรกไม่วอลครับ แพ็คแรกไม่วอล แพ็คที่สองวอลครับ ใครครับ แพ็คที่สองวอลครับ ใครครับเนี่ย โอ้โห ลิเวอร์พูล CDM ใคร ฟาบินโญ ฟาบินโญ Walk อีกแล้วครับ โอ้โห walk 3แล้วครับ ไอคอนครับ ทีนี้ไอคอนมาแล้วครับ โอ้โห ST ครับ เฟอร์นันโดต่อเอ้ย 94ว่ะเชี่ยเอาเรื่องว่ะ 94มาแล้วว่ะ มีเบเกอร์กับอองตวนกรีซแมนมาด้วย ขออีกแล้วครับ walk 4ครับ โปแลนด์ โอ้เลวานดอฟสกี้รู้เลยเลวานดอฟสกี้รู้อยู่ อุ้ยต่อเลสล่าง86ว่ะ แล้วก็ โดโนแวนอะไรวาเลนเซียอะไรประมาณนั้นอะ87ครับ ไม่ต้องเสิร์ฟครับ walk อยู่แล้วครับ โปรตุเกส แมนเชสเตอร์ซิตี้ CB ลูเบนดีอาร์ครับ ลูเบนดีอาร์ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จังหวะนี้ครับบอลจะเป็นไง ฟุตแชมป์ครับฝรั่งเศส ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ โอเคแพ็คต่อไปครับแพ็คคูณ3ใกล้ถึงเปิดใกล้ ก็เดี๋ยวก่อน แพ็คคูณ3ครับอันหนึ่งอัน วอลอีกแล้วครับโอ้โหจะวอลกันไปถึงไหนครับเนี่ย ญี่ปุ่น มิโตมะครับโอ้โหมิโตมะได้อยู่ได้อยู่มิโตมะเด็กเทพจากคาวาซากิครับ โอ้โห89ครับ ได้ขายบ้างครับ ไอคอนครับเอาทีนี้ครับ โปรตุเกสแล้วลูเซบิโอ โอ้โห ขายต่อครับวอลอีกแล้วครับ ไม่ต้องสืบครับไม่ต้องสืบครับซาคิเนียครับซาคิเนียครับ ไม่ต้องสืบครับประเทศอย่างนี้ซาคิเนียแน่นอน มาเอาไอคอนมาแล้วครับสเปนครับ ไอคอนแล้วก็ CM ชาบี้เฮนันเดสได้อยู่ได้อยู่ ชาบี้เฮนันเดสมาแล้วดิเปิดใกล้จะปิดทางแล้วใกล้จะสุดทางแล้ว ขายต่อ มาแล้วว่ะ ฝรั่งเศส ปารีส ST เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้วิวได้แล้วเว้ย คนแรก เอ็มบัปเป้ครับ โอ้โห สุดจริงๆครับ ได้กอร์เต้คนนี้โอ้โหสุ่มได้ดีมาก คนต่อไปครับ เมสซี่มาเลยครับ เมสซี่ เมสซี่เนย์มาร์โอ้โห ไม่ใช่ครับ โอ้โห เอ็มบัปเป้ครับมาได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โห บุสกัตครับ มาได้ยังไงครับนี่ อุ้ย ถึงแพ็คสุดท้ายแล้วแพ็คปิดท้าย แพ็คปิดท้ายครับ แพ็คปิดท้ายครับมีใครบ้าง 92 บวก ไอคอนครับ ใครบ้าใครครับ ไอคอน โอ้โห ST เชียรี่องลีได้อยู่ได้อยู่ดีเรื่องลีครับ เอาไงนาทีนี้ครับ วอล์กต่อครับ โอ้โห จังหวะนี้ฝรั่งเศส เอาอีกแล้วครับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้มาอีกแล้วครับ แต่เป็นอีกร่างนึงครับ โอ้โห สุดจริงๆครับ ประธานเป้นี่มาทุกรอบมาทุกงานจริงเลยครับ โอ้โห ดูซิจะเป็นใครต่อ อาเจน อาเจน อาเจนติน่าเมสซี่ครับ เมสซี่ เมสซี่ โอ้โหกว่าจะได้ครับลีโอเอลเมสซี่ครับ อือหือโคตรสุดครับ ได้มาแล้วครับลีโนเอลเมสซี่ โอ้โห ขอแถมไอ้สองแพ็คนี่นะสองแพ็คสองแพ็คมาใหม่แป๊บนึงมาแพ็คแรก ไอคอนครับจะเป็นไอคอนแน่ๆ ชัวร์เลยไอคอนแพ็คไอคอน อังกฤษ ST ครับ โอ้โห เอียนไลท์ครับ เอียนไลท์เอ็นคนต่อไปครับ 84 หรือ 89 เป็นเล่นโหมดลาลิก้าครับ ST โอ้โห เกลือชัดๆ เกลือชัดๆเลยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปด้วยพร้อมกับความดวงดีที่ได้เอ็มบัปเป้และเมสซี่ครับ